สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับ S Life by Samitivej ค่ะ เราจะตบมือแบบเบาๆ แล้วก็ไม่ค่อยตะโกนมากเพื่อเป็นการให้เกียรติสถานที่นะคะ วันนี้ทางลูกกอล์ฟแล้วก็คุณแม่นะคะ ก็มาอยู่นอกสถานที่เนาะ
ค่ะ
เป็นเอ่อตอนพิเศษของเรา
ใช
นะคะซึ่งวันนี้สถานที่ของเราก็เหมาะกับการคุยประเด็น
่
เราคุยเรื่องของการมีเมน <laughs> ลงไปตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ควรนะคะ เราสามารถลงได้ไม่ได้ ต้องมาถามคุณหมอที่อยู่กับเราดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันถึงเรื่องของเอ่อมนุษย์เมนนะคะ มีดีบ้างมีร้ายบ้าง แต่ว่าไม่ได้ยากที่จะเข้าใจนะคะ แล้ววันนี้ทางรายการของเรานะคะ อยู่กับคุณหมออนะคะ แพทย์หญิงกรพินรัตนสัจธรรมค่ะ ลูกก็ต้องอ่านนะคะ แพทย์เฉพาะทางสาขาสูตินารีศาสตร์นรีเวชวิทยา โรงพยาบาล Samitivej ชลบุรีค่ะ ถูกไหมคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ถูกไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่คุณน้องสวัสดีค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
สวัสดีคุณหมอค่ะ คุณหมอเมื่อกี้ถูกไหมถูกไหม คือจริงๆวันนี้เกรงคุณหมอมากเพราะว่าคุณหมอบอกว่า คุณหมอแอบตามลูกกอล์ฟกระโดดเชือกอยู่
ใช่ค่ะกางเกงขาสั้นค่ะ
ก็วันนี้เดี๋ยวลูกกอล์ฟเรียกว่าคุณหมออแล้วกันเนาะ
ค่ะ
งั้นเข้าคำถามแรกเลยคุณหมอจริงๆเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ลูกกอล์ฟไม่น่าจะมีความรู้เลย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการ เสียเลือดในเชิงนี้นะคะคือการมีเมนเพราะตั้งแต่เกิดมา
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ไม่เคยมีเลยอะค่ะ
อืม
เขาไม่ควรมี
ถ้า
ทำไมอย่างนั้นล่ะคะคุณลูกกอล์ฟ
ค่ะลูก
ถ้าถ้าสมมติเรามีประจำเดือนอยู่
อืม
เอาถามง่ายๆลงน้ำแบบนี้ได้ไหมคะ
อืม ค่ะไม่ควรเพราะว่าตอนมีประจำเดือนคือปากมดลูกมันเปิด น้ำไม่รู้อะไรซัดเข้ามาในช่องคลอดไม่รู้มีเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
อ่า
ใช
คะปากมดลูก่เปิดอยู่มันก็อักเสบไปที่มดลูกได้
อืม
อุ้งเชิงกรานอักเสบได้ไม่ควรเล่น
แล้วมี มีคนทำไหมคะคุณหมอคิดว่าเหมือนมีมีประจำเดือนแต่ก็แบบก็
มีคนพยายามที่จะทำเช่นแบบใส่
ใส่แบบผ้าอนามัยแบบสอดค่ะ
ผ้าอนามัยแบบสอดเข้าไปมันก็ไม่ได้ป้องกันอะไรถูกไหมคะเชื้อโรคมันก็เข้าไปได้อยู่ดี
ค่ะ โอเคโอเคอันนี้ขอถามเผื่อคือวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมจริงๆว่าวันนี้ลูกก็เป็นตัวแทนของฝ่ายชายเลยหรือฝ่ายคนที่เราเราไม่เก็ต
อืม
เหมือนล่าสุดลูกก็ไปถ่ายรายการกับน้องพีชสตีเฟนโอป้าค่ะ
อืม
แล้วเขามีประจำเดือนพอดีแล้วตอนนั้นเรา plan ว่าต้องไปกระโดดเชือกกัน
อืม
คือ plan ไว้แล้วว่ากระโดดเชือกเรา
อืม
กระโดดไม่ได้นางบอกเราก็แบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยคือถ้ากระโดดปุ๊บมันจะ
ไหลปั๊บ
ใช่
ทันทีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันนี้
ใช
ใช
ถือว่าถามเผื่อแล้
่
่
วกันว่าสมมติเด็กๆที่กำลังเอ่อเริ่มมีประจำเดือนแล้วแบบเนี่ยวันนี้เพื่อนชวนไปว่ายน้ำอันนี้ก็ต้องระวังระวังในแง่นี้เมื่อกี้ได้เป็นความรู้เลยคือมันไม่ใช่ว่าระวังว่าเลือดเรามันจะลงไปในนี้อย่างเดียวนะมันคือเชื้อโรคที่
อืม อืม ใช่ค่ะเข้าไป
ที่จะเข้ามาในช่อง
จะเข้า
ที่มดลูกได้
คลอด
มาด้วย แล้วทะเลล่ะคะได้ไหมครับไปทะเล
อ๋อไม่ได้เหมือนกันเลยฝ่าไฟแดงก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ควร
ไม่ได้เหมือนกัน
ฝ่าไฟแดงลูกก็ไม่ทราบไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมคะ
ฝ่าไฟแดงคืออะไรอ่ะ
ค่ะ <laughs>
งั้นเดี๋ยวเก็บประเด็นฝ่าไฟแดงไว้ก่อนนี่ไม่
อืม
เดี๋ยวนะเคยได้ยินเคยได้ยินแต่ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจมันลึกซึ้งอ่ะงั้นเรามามาคุยทีละประเด็นกันแล้วกันวันนี้คุณหมออกับคุณแม่ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
คะน่าจะให้ความกระจ่างได้
ได้
เวลามีเมนหงุดหงิดจริงไหม
คุณแม่เป็นไหมคะ
มันบาง มันแล้วแต่นะคะคุณหมอ มันไม่ได้บอกว่า เออ มีเมนหรือจะหงุดหงิด จริง ๆ ช่วงจังหวะที่ฮอร์โมนเราแบบมันเปลี่ยนแปลง มันอยู่ที่การยับยั้งชั่งใจของตัวเองมากกว่ามันไม่ได้
อืม
อืม
เกี่ยวกับว่า เฮ้ย มีเมนแล้ว อย่างงี้ทุกเดือนมีเมนนะต้องหงุดหงิดทั้งทุกเดือนนี่เป็นไปไม่ได้นะคะ
อืม หมอเป็น แล้วเจ็ดแล้วเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงเป็นคือเป็นกันเยอะมาก แต่จริงๆอาการมันไม่ได้แค่มีแค่หงุดหงิดนะคะมันมีอยู่สองแบบเลยอะแบบหนึ่งก็แบบหงุดหงิดเหวี่ยงวีนขี้โมโหกระสับกระส่ายสมาธิไม่มีสมาธิเลยใคร
อืม อืม ๆ ๆ อื
อันนี้
ม
มาสะกิดอะไรนิดนึงปรี๊ด
อันนี้แบบแรก
อันนี้แบบแรก
คือสมมติว่ามีคนเอามาเสิร์ฟแล้วแบบไม่กินจะกินมะม่วง
อ๋อ
ใช่ก็ก็ต้องโทษว่าเป็นอาการก่อนมีรอบเดือน
สมมติอย่างเงี้ยเหรอ สมมตินี่สมมติสมมติมีเหรอเป็นอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะมีเหรอ
มีมันเหวี่ยงได้มากเลยแบบ
เหรอคะคุณหมอ
<laughs> คุณหมอ
คุณแม่
จริงๆ
คุณหมอถ้าพวกเราให้ข้อมูลผิดคุณหมอต้องห้ามปราม
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอน่ารักมากพยายามเล่นกับพวกเราไปด้วย
<laughs> จริงๆ แต่มีอีกแบบหนึ่งคือแบบในทางตรงกันข้ามเลยคือเศร้า เศร้าซึมเสื่องเบื่อหงอยรู้สึกแบบอยากนอนตลอดเวลา
อ่า
ไม่มีเรี่ยวมีแรงก็มี
แล้ว มีแบบที่ไม่เป็นทั้งสองแบบไหมฮะ
มีค่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีอาการ
เหมือนก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีอาการแต่เจ็ดสิบห้าคุณหมอบอกว่า
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นการที่เราเหวี่ยงเป็นเรื่องปกติ
อืม
อุ้ยร้ายเพราะว่า
แต่จะไม่ได้เป็นทุกวันนะคุณลูกกอล์ฟ
เพราะว่า เพราะว่าคุณแม่ด้วยวัยนี้นะคะ หกสิบ เนี่ย ตั้งแต่ เริ่มมีประจำเดือนเนี่ย คุณแม่ไม่เคยเจออาการนี้ไงก็เลยตัวเองปกติไหมคะ
อืม
เป็นได้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้ไม่ได้ซึมเศร้าหรือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ซึมเศร้าสิหมายถึงว่าจะไม่ได้หงอยหรืออะไรใดๆนั่น
ค่ะ
ไม่ค่ะ
หมายความว่าที่คุณแม่เหวี่ยงและหงุดหงิดไม่ใช่เพราะเมน
ไม่ค่ะ อันนั้นเป็น
เพราะผัว
อันนั้น อันนั้นอารมณ์ปกติค่ะ
<laughs> อันที่แบบว่าโวยวาย
โวยวายนั้นเพราะสามีล้วนๆค่ะ
อืม
เผาแม่ตลอดแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เผาไม่ได้เผา
คุณพ่ออยู่ที่บ้านนี่คือสะดุ้งทุก ทุกเทปเลยค่ะ
แต่ลูกกอล์ฟเคยคุยกับ เพื่อนที่เป็นคุณหมอผู้ชาย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าข่าวลือหรือเปล่าเพราะเขาก็บอกว่าแบบมันไม่มีหรอกคิดไปเองคิดไปเอง
อืม
ความหงุดหงิดตอนมีเมน
อืม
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 อันนี้มี
ไม่ได้คิดไปเองมันเป็นมันเป็นจริงๆคุณลูกกอล์ฟเพราะว่าคือไม่ใช่ว่าคนที่มีอาการจะเป็นคนที่แบบฮอร์โมนผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะคือฮอร์โมนผู้หญิงไม่เหมือนฮอร์โมนผู้ชายอย่างคุณลูกกอล์ฟเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ฮอร์โมนผู้ชายก็จะแบบ เท่ากันตลอดทั้งทั้งทุกทุกวันทั้งเดือนแต่ว่าคนที่ผู้หญิงฮอร์โมนไม่ได้เป็นแบบนั้น
นิ่งๆเท่ากัน ค่ะ
ช่วง
อ๋อ
หลังหมดเมนใหม่ๆในฮอร์โมนตัวหนึ่งมันจะสูงขึ้นมาแล้วก็ต่ำลงช่วงก่อนไข่ตก
อือฮึ
แต่ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งตอนแรกๆต่ำๆจะจะไปสูงช่วงหลังไข่ตกแล้วก็ต่ำ
อืม
ค่ะ
ลงมาช่วงก่อนมีเมนคือฮอร์โมนแต่ละวันในเดือนเนี่ยไม่เท่ากันเลย
โอเค
ค่ะร่างกายของผู้หญิงบางคนเนี่ย sensitive มากต่อการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็จะมีอาการเยอะ
โอเค งั้นเราก็ถามเผื่ออย่างนี้ว่าแล้วในกรณีที่เราไปอยู่ในหมวด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
อืม
โวยวายกรี๊ดหงุดหงิด สั่งมะละกอได้มะม่วงกรี๊ดโวยวายหงุดหงิดไปหมด เราจะต้องดูแลตัวเองยังไง
อืม
ข้อแรก ข้อที่สองคือคนรอบข้าง
ค่ะ อืม
ต้องดูแลเรายังไง
อืม
ถ้าเรามีประจำเดือน
อืม
แล้วเราเป็นคนเหวี่ยงเลยกับเป็นคนที่หงอย เราต้องดูแลตัวเองไงก่อนฮะ
จริงๆอาการพวกเนี้ยจะไม่ได้เป็นตอนมีประจำเดือนเนาะใช่ไหมคะคุณแม่แต่คุณแม่ไม่เป็นคืออาการพวกเนี้ยจะเป็นได้ตั้งแต่หลังไข่ตกเลยคือประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนมีรอบเดือนเลยอะ
สองอาทิตย์ก่อนมี
มันนานขนาด
อืม
นานนะ
นั้น ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นสักสี่ห้าวันก่อนมีรอบเดือนพอประจำเดือนมาสักวันสองวันก็หาย
โอ้ยนานนะ
ไม่ได้เป็นตอนมีเมน
อ๋อ
โอเคอุ้ยนี่คิดว่าอ้าวคือไม่ได้เป็นตอนมีเมนด้วยนี่เป็นความรู้ใหม่หนูเลยนะ
ค่ะ ใช่จะเป็นแรงมากก่อนมีเม่น
ใช
คือที่มันโวยที่กำลังบอกเป็นเหมือน
ที่เหวี่ยงเนี่ยไม่ได้มีนะ
ที่เหวี่ยงคือมัน
เออไข่ฉันตกแล้ว
<laughs>
จริง
โอ้โหนี่นี่คุณแม่ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ได้ได้รับรับความรู้ตรงนี้นะคะ
ๆค่ะ
เอางั้นงั้นถ้าเป็นตัวเขาเขารู้ว่าเขาจะเป็นอยู่ในหมวด
จริง
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีเปอร์เซ็นต์ของการเหวี่ยงแน่นอนเขาควรต้องดูแลตัวเองไงคุณหมอหรือก็
อืม ค่ะ
let it go ไป
ทำแบบที่คุณแม่บอกก็ต้องแบบ
ค่ะ
พยายามควบคุมตัวเองใช่ไหมคะแต่บางทีมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนมันควบคุมไม่ได้จริงๆอะมันมีหลายๆวิธีเลยช่วยได้เช่นออกกำลังกาย
ใช่ใช่ ค่ะ
กระโดดน้ำอย่างเมื่อกี้ช่วยได้
ชอบ ชอบ
ออกกำลังกายช่วยได้ดีมากเพราะมันลดฮอร์โมนความเครียด
อืม
คือจะไม่มีใครสามารถเศร้าไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยได้ใช่ไหมคะ
อืมถูกต้องถูกต้องค่ะ
ค่ะออกกำลังกายดีมากแล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้เรา relax เช่นแบบไปสปา
อืม
นวดนั่งสมาธิช่วยได้
แต่ชอบประเด็นหนึ่งเมื่อกี้มากเลยคือการสำรวจจิตหมายความว่าถ้ารู้ว่าตัวเองเริ่มหงุดหงิด แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าเราเข้าใจถูกไหมนะคะสมมติว่าเราเรารู้แหละว่าเราเป็นคนที่หงุดหงิดบ่อยถ้ามันกำลังจะมีประจำเดือน
อืม
อืม
แล้วพอเราสำรวจแล้วว่าหงุดหงิดแล้วบางทีเราเอาตัวเองออกจากสถานออกจากสถานการณ์นั้นก่อน อาจจะช่วย
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าเป็นลูกกอล์ฟนะเราก็จะทำวิธีนี้ถ้ารู้ว่า กูแน่ๆ
อืม
อืม
กูระเบิดแน่ๆทั้งที่ใจจริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะระเบิดหรอก
อืม
อืม
เอาตัวเองออกไปก่อน
อืม
เพราะเดี๋ยวพอกลับมาปุ๊บอ้าวหายก็เป็นไปได้อันนี้คุณหมอเห็นด้วยไหมคะ
ใช่
ค่ะ ค่ะ
เนาะโอเค
กินวิตามินบางอย่างช่วยได
อ่ากินวิตามิน้บางอย่างช่วยได้
วิตามินบี หก ให้เพียงพอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนขีดเส้นใต้กินวิตามิน บี หก ให้เพียงพอทำไม
ค่ะคือวันละร้อยมิลลิกรัม
ดูแลตัวเองไปแล้วแล้วคนอื่นล่ะคะ
ค่ะ
คนอื่นที่อยู่ด้วยต้องจัดการคนเหล่านี้ยังไง
อืม ขอขอเพียงความเข้าใจ
ใช่
ใช่ไหมคะคือผู้หญิงด้วยกันเองก็ต้องเข้าใจใช่ไหมสมมติแบบมีคนมาเหวี่ยงใส่เราก็แบบเออคิดในใจเนาะเออเธอคงไข่ตก เธอคงไข่ตกแล้วก็แบบเขาขอเพียงความเข้าใจ
อืม
เฮ้ยแต่ชอบประโยคนี้มากเลยเวลาเริ่มเห็นผู้หญิงหงุดหงิด
แต่
อืม
เธอคงไข่ตก เธอไข่ตก
อ
<laughs> แต่สัง
สินะ
ืม
เฮ้ยอันนี้ทำให้แบบ
สังคม
มันเป็นการสร้างความเข้าใจเลยนะ
อืม
สังคมอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วค่ะลูก
ถ้าเห็น ไม่ถ้าเห็นแบบเพื่อนต่อไปนี้หนูจะใช้คำนี้ถ้าเพื่อนหนูแบบมีมีประจำเดือนแล้วเริ่มหงุดหงิดหนูจะเข้าไป
อืม จริงๆ
เออ
จับมือเธอไข่ตกใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่เธอจะมีเมนนะเธอไข่ตกแล้ว
เธอใครตกนะ
คุณหมออันนี้เป็นดีมากหนูแนะนำให้ทุกคนใช้ประโยคนี้เพราะคนที่หงุดหงิดอยู่จะชะงัก
เออ <laughs>
ถ้าเราปรับทัศนคติว่าเขาไข่ตกอยู่
อืม ค่ะ
<laughs> เราจะช่วยมากงั้นหมายความว่าคนรอบข้างก็ต้องทำความเข้าใจด้วย
ใช่ คุณผู้ชายก็อย่าไปยุ่งกับเธอมากอะไรเงี้ยช่วงนั้นของเดือน ใช่ไหมคะก็รู้ว่าเมียเราจะเหวี่ยงก็แบบอย่ามายุ่งกับเธออย่าไปกวนใจตามใจเธอไปเถอะอะไรอย่างงี้
อืม
ตามใจเธอไปเถอะไปอีกแต่ว่า
ใช่
ถ้ามันอยู่ในจุดที่มันแบบอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยหรือคนที่ไม่เข้าใจเขาก็อาจจะบอกว่าแบบอ้าวแล้วมันมี limit ไหม
อาใช่
เธอจะให้จับตามใจทุกอย่างเหรอจะเหวี่ยงอะไรก็ตามแล้วแบบก็อ้างเออเออมีแม่มีแม่มีแม่
อา <laughs>
คุณหมอ <laughs> คุณหมอเข้าใจป่าว่ามันก็แบบแล้วมันมาทุกเดือนนะ
คือถ้า
เออ นั่นน่ะสิ
ใช่แต่ต้องไม่เป็นทุกวันนะคุณลูกกอล์ฟ
อ
อืมื
ม
ใช่ไหมคือถ้าเป็นทุกวันนะมันไม่ใช่แล้วไง
อ่าขีดเส้นใต้ เป็นทุกวันไม่ใช่เมนเป็นสันดานคุณแล้ว
ใช่
เออถูกก็ต้องไปแบบไปตรวจแล้วเฮ้ย
อันนี้
ต้องไป
มีไทรง
เป็นความ
ตรวจแล้ว
ไทรอยด์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อุ้ยเมื่อกี้แรงมากเลยเมื่อกี้ไม่ได้มีเมนนะคะเมื่อกี้ร้อน เมื่อกี้ไข่ไม่ได้ตกอากาศร้อน
<laughs>
เห็นไหมว่าการหงุดหงิดมีได้หลายสาเหตุเมื่อกี้ร้อนความเข้าใจผิด
อืม อืม
อืม
ของเรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับการมีประจำเดือนที่คนไข้ชอบมาหาคุณหมอมีประเด็นอะไรบ้างแล้ววันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะมาแชร์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอมีอะไร
น้ำเย็นเลยเบอร์หนึ่ง
อ่าความเข้าใจผิด
น้ำแข็งใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่เชื่อไหมคะเชื่อว่ากินน้ำแข็งแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมคือคนส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
เอางี้
จะเชื่อว่ากินน้ำเย็นแล้วแบบเลือดไม่ไหลหรือ
อา
อ่า
เลือดไหลเป็นริ่มๆอะไร
อ
เดี๋ยวลูกก๊อฟ
อย่างเงี้ย
า
ถามงี้ก่อนดีกว่าลูกก๊อฟลองถามคุณแม่ว่าคุณแม่คิดว่ามีมีความเข้าใจอะไรบ้างยังไม่บอกว่าผิดหรือถูก
อืม
ที่เวลาบอกว่ามีเมนแล้วห้ามเช่นลูกก๊อฟเคยได้ยินว่ามีเมนห้ามกินน้ำมะพร้าว
อืม ใช่ เราก็ห้ามกินน้ำแข็ง อา
ห้ามกินน้ำแข็งห้ามกินน้ำมะพร้าวห้ามกินอะไรอีกคุณแม่ที่คุณแม่มีคนเตือนคุณแม่
อา อา ก็ สอง อย่างอะค่ะ คนเราอะเวลาร่างกายเรามัน การสูญเสียเลือดอะ เรากินน้ำแข็งเข้าไป บางครั้งมันทำให้แบบมีความรู้สึกว่า เลือดมันจะแข็งตัวอา
อืม
ตามความรู้สึกอย่างงั้น
อันนี้คือที่คิดไปที่คิดไปยังไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด
ที่คิดกันไป อา
อีกอันหนึ่งที่เคยได้ยินมาอันนี้ดีมากก็คือ เอ่อเป็นในเชิงไสยศาสตร์นิดหน่อยครับเพราะว่าถ้าเวลามีเมนแล้วเอาผ้าอนามัยไปทิ้งแบบว่าข้างทางแล้วมีคนบีบมะนาวใส่ คุณฉันเคยได้ยินฉันงงมากคุณพี่
อา
คุณพี่คุณพี่พยักหน้ากล้องซูมไป
ใช่ เออ
ทีมงาน Samitivej ก็ได้ยิน
เออ
ดิฉันไม่ใช่คนเดียวค่ะ ใช่ไหมคะถ้ามีคนบีบมะนาวใส่
เออ ใช่ ๆ
เมนประจำเดือนของเราจะเป็นบ้า
เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยอะ
จริงนะคุณหมอจริง ๆ อันนี้เห็นไหม นี่เป็นการสอนนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ในความรู้สึกให้
ให้ทิ้งให้
อ
ทิ้งให้เป็นที่เป็นืทางมากกว่า
ม
ใช่ไหม
ก็เลยใช้วิธีการ
อื
หลอก แต่ถามว่า
ม
ประเด็นนั้นพิสูจน์ได้ไหมว่า เออ เนี่ยเอามะนาวไปบีบใส่เนี่ยจะเป็นสีดำอะไรจับอย่างโน้นอย่างเงี้ย ซึ่งคุณแม่ว่า
อันนี้ดู
เขาสอนดีนะคะ
ดูเป็นอาจจะเป็นวิธีการสอนที่เหมือนแบบว่าแบบอะไรนะร้องเพลงในครัวอย่าร้องเพลงในครัวเดี๋ยว
อืม
เอ่อ ได้ผัวตาบอด
จะ นี่ร้องบ่อยมากผัวก็ตามไม่บอดนะคะ เอ้ย
<laughs>
งั้นเอางี้เมื่อกี้เป็นความเชื่อฝั่งนี้ที่เราคิดได้ยินกันมาละ
อา ใช่
ฝั่งคุณหมอ ช่วยไขความกระจ่างนิดนึงว่าอ่ะน้ำเย็น
อืม ค่ะ
กับน้ำมะพร้าว
อืม
น้ำเย็นน้ำแข็ง
อันนี้
ค่ะ
น้ำเย็นน้ำแข็งคือน้ำทุกอย่างเวลาเรากินเข้าไปสู่ร่างกายใช่ไหมคะผ่านหลอดอาหารผ่านกระเพาะอาหารกว่าจะไปถึงมดลูกอ่ะคือมันต้องดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดก่อน
ใช่ อืม
ค่ะ
ถูกต้อง
จากระบบทางเดินอาหารเข้าไปสู่กระแสเลือดกว่ามันจะดูดซึมเข้าไปเนี่ยอุณหภูมิทุกอย่างมันจะโดนปรับเป็นอุณหภูมิร่างกายคือสามสิบเจ็ด
อืม
อืม
องศา
ค่ะ
อยู่แล้วไม่ว่าจะกินอุ่นหรือกินเย็น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว
อ
นะคะ
อืม อันนี้ อันนี้อันนี้ผู้รู้จริง
่า
เพราะฉะนั้นตอน
ค่ะต้อง
จบจบดังนั้น
มีประจำเดือนกินน้ำแข็ง
อ่า
เมื่อกี้คือคนมีประจำเดือนกินน้ำแข็งได้
ได้ ใช่
อันนี้ทานได้นะคะทานทานได้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้ถ้าคุณหมอคุณแม่มีประจำเดือนอยู่ทานได้คุณหมอได้บอกแล้วว่าน้ำเย็นทานได้
วัยนี้ถ้ามีประจำเดือนคงตลกแล้วค่ะลูก
<laughs>
ประจำเดือนหยุดมีเมื่อไหร่คะ
เฉลี่ยผู้หญิงไทยคือห้าสิบปีแต่ว่าถ้าที่บ้านหมดช้าเช่นคุณแม่ของเราหมดช้าสักห้าสิบห้าเราก็จะหมดช้าตาม
ค่ะ
โอเค
ถ้าหมดเร็วก็หมดเร็วตาม
แล้วเมื่อหมดเนี่ยเขาจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า menopause ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะวัยทอง
มันก็จะเข้าสู่วัยวัยสวยงาม
ท้องทองทอง
ค่ะ
เป็นอีกวัยของชีวิต เท่านั้นเองแต่ว่าวัยทองนี้จะไม่คุยเพราะคุณแม่ดิฉันยังไม่ได้เข้าสู่วัยทอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือยุครุ่งเรืองของนางเท่านั้นนี่คือยุคทองของนางไม่ใช่วัยทองของนางดังนั้นวัยทองเราค่อยคุยเรากลับมาที่
<laughs>
ค่ะ
เรื่องของเมนต่อปึ๊บน้ำมะน้ำมะพร้าวก็ได้อย่างนี้ก็กินได้
น้ำมะพร้าวมันมีฮอร์โมนจริงนะคะแต่ว่าฮอร์โมนมันน้อยมากฮอร์โมนมันน้อยมากจะต้องกินเป็นปี๊บเป็นถังถึงจะมีผลต่อฮอร์โมน
ถูก อืม อืม อืม
เนี่ยความ
เพราะฉันก็ไม่ห้ามไม่ห้ามอยากทานอะไรทานเถอะ
ความ ความเชื่อผิดๆบางทีอ่ะต้องแก้ไขแล้วอย่างน้ำมะพร้าวเนี่ยคนห้ามหนูกิน
อืม
ค่ะเพราะว่า
ตอนคุณหมอรู้ไหมว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวเป็นตุ๊ด
อ่า <laughs>
กินน้ำมะพร้าวกลายเป็นผู้หญิงพอได้ยินปุ๊บกินไม่หยุดเลยอ่ะ
เออ
เพราะเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะลูก
แล้วแบบห้ามนะกินกินกินไม่เพราะผิวสวยเพราะมีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะ
<laughs> อืม
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะถูกต้องถูกต้อง
กินน้ำมะพร้าวเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ขนาดกินเป็นถังแล้วนะคะ
<laughs>
ก็ได้ประมาณแค่นี้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วที่เหลือเป็นเรื่องของบุญบาป
อืม
เออ
งั้นลูกขอถามง่ายๆคำว่าปวดท้องเมน
อืม
ที่เป็นคำง่ายๆที่ลูกได้ยินบ่อยแล้วกันปวดท้องเมนอย่างเงี้ยคืออะไรคะ
ก็คือปวดท้องช่วงมีรอบเดือนคนปกติที่เขาปวดกันคือจะปวดตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะปวดเฉพาะตอนมีรอบเดือนปวดวันเดียววันที่สองพอวันที่สามก็เริ่มดีแล้ว
ค่ะ อืม
โอเค
หมดประจำเดือนจะไม่มีการปวดอีกยกเว้นเป็นโรค
โอเค ขอถามเลเวลความปวดคุณแม่เคยปวดถึงขนาดไหนไหมปวดท้องเมนคุณแม่
คุณแม่ไม่เคยปวดท้องเมนน่ะค่ะ
เนี่ย
พอมาเจอเด็กรุ่นหลัง ๆ อะค่ะ รุ่นลูกรุ่นหลังที่ปวดท้องเมนปวดถึงขั้นนอนดิ้นนอนร้องเนี่ย
อืม
อธิบายตัวเองไม่ได้ เพราะตัวเองก็ไม่มีประสบการณ์ตรงนั้น
<chuckles> จริงๆ
เพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอบอกก็มันมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยไงถูกไหมคุณแม่ก็ถือว่าโชคดีเนาะอย่าง
ค่ะ
ใช
นี้ถือว่าโชคดีไหม่คะ
แต่เรื่องโชคดีค่ะแต่เรื่องปวดท้องประจำเดือนคือเดี๋ยวนี้โรคมันเจอเยอะจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
โรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ช็อกโกแลตซีสต์อะไรเงี้ยมันเจอเยอะมาก
อาถูกต้อง ใช่
อืมอืม
ถ้าสมมติปวด
ๆ
อืม
ถึงขนาดแบบปวดมากนอนดิ้นปวดขึ้นเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนก็ควรจะไปตรวจแล้วว่ามีโรคหรือเปล่า
อืม ค่ะ ใช
จริงคุณ
่
ค่ะ
ถ้าถ้าคุณปวดถึงขนาดอย่างนั้นน่ะคุณหาหมอเถอะเ
อื
ค่ะ
พราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นการมีประจำเดือนธรรมดาแล้วไงเนาะมันอาจจะมีเรื่องของอาการอื่นๆเข้ามา
ม ถูกต้อง
อืม
เกี่ยวข้องถูกไหมคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าปวดทุรนทุราย
ค่ะ
ปวดเหมือนแบบว่าแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วมึง
<laughs> บางทีไม่มีเมนก็ปวดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อา มันผิด
ค่ะ
อ่าอ่า
คือคิดว่าคุณแม่คิดว่ามันผิดปกติภายในแล้วอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องปรึกษาหมอเท่านั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
เนาะ อ่ะคำถามต่อไปคุณหมอที่คนถามมาคือถ้าปวดมากๆปวดแบบไม่ไหวแล้วปวดแบบคุณหมอแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วคุณหมอคุณหมอหนู acting ไปเยอะมาก
อ่ะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือน
ไม่ไม่หนูทำให้คุณหมอเห็นว่าคนไข้จะมีแบบนี้อยู่
เหมือนเลยค่ะ เหมือนเลยค่ะ
อืม
ถ้าปวดขนาดนี้เราต้องทานยาไหมคะ
คือเรื่องปวด ถ้าปวดต้องกินยาแก้ปวดอยู่แล้วซึ่งจริงๆดีที่สุดคือกินก่อนปวดด้วยซ้ำ
ใช่ต้องกินยาบอกปวดแล้ว
ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ประจำเดือนเราจะมา
อืม
ไม่ต้องรอปวดนะคะทานเลย
อืมระงับระงับการปวดไว้ก่อนไงลูก
ยาแก้ปวดทานเลย ใช่ แต่จริงๆมันมียาอีกตัวหนึ่งที่ช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้
โอเค
ก็คือยาคุมกำเนิด
ค่ะ
ค่ะกินยาคุมกำเนิดจะ
อืม
อ่า
ลดอาการปวดท้องเมนลงได้เยอะมาก ออก
ทำไมอะคะ
อืม
ฤทธิ์เฉพาะช่วงกินนะคะ
คุณหมออันนี้อันนี้อยากรู้เพราะว่ามันก็
คือคนเราปวดท้องเมนเพราะว่ามดลูกมันบีบ
มดลูกมันบีบตัวไงคะ
ยาคุมจะลดอีสารเคมีตัวหนึ่งที่ทำให้มดลูกบีบตัว
อ่า
อืม
ค่ะ
โอเคอันนี้เพิ่งรู้ทุกคนพยักหน้าใหญ่เลยเพิ่งรู้
อืม
สิบกว่าปีนี้ทนปวดมาไม่หยุด <laughs> เพิ่งรู้วันนี้ขอบคุณ
<laughs>
S Life ด้วยนะคะที่ได้ทำการนี้ทำรายการนี้ขึ้นมาให้กับชาว
อืม
Samitivej เองนี่แหละ จริงๆเราทำรายการนี้ให้กับชาว Samitivej นะ
อืม
ส่วนคนดูที่เหลือที่เข้ามาก็ถือว่าได้ประโยชน์ไปด้วยนะคะคราวนี้พอพูดถึงเรื่องของการกินยาและการยาคุมกำเนิดที่คุณหมอบอกว่าเอ่อมันจะช่วยเรื่องแบบลดอาการปวดท้องเมน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราแนะนำการกินยาคุมกำเนิดแบบตรงไปตรงมาตรงนี้เลยค่ะเพราะเด็กบางคนก็งงอีก
ค่ะ
ว่าต้องกินยังไง
ต้องกินยังไง
ค่ะ กินอารมณ์เดียวกันกับคุมกำเนิดเลย ไม่ใช่ว่ากินเฉพาะตอนมีเมนแล้วหยุด
อ่
ไม่ใช่แบบ
อ๋
า
นั้น
อ
เวลาเราเริ่มยาคุมแผงแรกเราจะต้องกินตอนมีรอบเดือนเพื่อให้ชัว่ร์ว่าไม่ท้อง
ใช ค่ะ
ค่ะ คือยาคุมมันมีสองแบบ มีแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดกับ ยี่สิบแปด เม็ด
ค่ะ
คือเวลาเริ่มแผงแรกในชีวิตเนี่ยเราจะต้องเริ่มกินตอนมีรอบเดือน เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ท้อง
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอกินถ้าเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดคือกินหมดแผงปุ๊บต้องหยุด เจ็ด วันระหว่างนั้นจะมีรอบเดือนแล้วก็ต่อแผงใหม่
ค่ะ อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดก็คือเริ่มกินวันแรกที่มีรอบเดือน พอหมดแผงปุ๊บต่อแผงใหม่เลย
ค่ะ
บางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยจะต้องหยุดให้มีรอบเดือนก่อนแล้วค่อยไปเริ่มกินใหม่ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวจะท้องใช่ค่ะ
อืมปรากฏว่าท้องค่ะ <laughs>
อืมโอเคฟังไว้นะคะอันนี้เมื่อกี้พยายามตั้งใจฟังแต่
ไม่เก็ต <chuckles>
ไม่ได้ไม่เก็ตค่ะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเรา <laughs> เราก็เลยฟังไว้เป็นความรู้แล้วก็เก็บมันไว้ตรงนั้น
อืม
ค่ะ
นะคะส่วนคุณฟังมาแค่ความรู้ไม่ได้ต้องเอาไปประยุกต์ใช้ด้วยนะคะอีกอันนึงเมื่อกี้ที่ทีมงานถามมาคือคุณหมอคะถ้าหนูทำทุกอย่างที่คุณหมอบอกแล้วยังไม่ดีขึ้นต้องทำยังไงดีจริงๆอันนี้คำตอบนี้ลูกก๊อฟมี
อืม อืม
มา Samitivej เลยต้องมาตรวจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จบ
จบ
<coughs>
อันนี้จบคุณจะไปหาวิธีรักษาเองคุณจะไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ช่วยแล้วดังนั้นคือบางเรื่องอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ถ้าเกิดมันหาทางออกไม่ได้ก็ต้องให้คนที่เขามีความรู้ช่วยเหลือคุณก็แค่นั้นเองค่ะมีประเด็นสุดท้ายก่อนลากันไปเมื่อกี้คุณหมอคุณแม่พูดเรื่องของฝ่าไฟ
อืม
ใช
แดง
่
คุณแม่อธิบายสิมันอันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรมันคืออะไร
คือจริง ๆ ช่วงมี มีเมนส์น่ะค่ะ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์
โอเค
เพราะว่าอย่างน้อย ๆ มันจะเป็นช่องทางในการทำให้ หลาย ๆ อย่างอะค่ะ เหมือนกับ <laughs> ส่งต่อให้คุณหมอเลยค่ะส่งต่อให้คุณหมอเลยค่ะ
ชอบที่คุณแม่พยายามคุณแม่นั้นเราส่งต่อส่งไม้ต่อไปคุณหมอดีกว่าค่ะชอบตรงนี้เห็นคุณเห็นไหมคะเรื่องบางเรื่อง
<chuckles>
เมื่อคุณพยายามอธิบายแล้ว
ใช่
มันไม่ได้จริงๆ
มันไม่เก็ตอะค่ะ ต้องส่งให้คุณหมอค่ะ
คุณส่ง ค่ะส่งค่ะส่งต่อเลยค่ะส่งต่อเลยค่ะ
คือคือคนชอบฝ่าไฟแดงเพราะว่ามั่นใจว่าไม่ท้องแน่ๆตอนมีรอบเดือนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าปากมดลูกมันเปิดอยู่อะเราก็ไม่รู้ว่ามัน
ค่ะ อืม ใช่ มันจะมี
การเพศสัมพันธ์มันสะอาดมันอะไรยังไงเชื้อโรคมันเข้าไปได้อะค่ะ
ถูกไหม ใช่
ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำมีเพศสัมพันธ์ตอนมีรอบเดือน
ไม่แนะนำ
โอเค
ค่ะ
งั้นฟังคุณหมอค่ะไม่ต้องฟังพี่กับคุณแม่กล้องแคบที่คุณหมอคุณหมอบอกพวกเขาไปค่ะ
ค่ะอย่านะคะอย่านะคะอย่ามีเพศสัมพันธ์ตอนมีรอบเดือนเดี๋ยวอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะพอท้องเราทำอย่างอื่นได้หมายถึงว่าเรามีวิธีตั้งหลายอย่างในการคุมกำเนิด
ใช
ใช่
่
ค่ะไปมีตอนอื่นได้
นะแล้วหรือไม่เอาจริงคือวิธีของการแบบการ make love อ่ะมันไม่ได้มีแค่การสอดใส่อะพูดแค่นี้ดีกว่า
ค่ะ อืม
ถูกต้อง
นะพูดตรงๆนะคะมีอย่างอื่นด้วยนะคะไปไปลองคิดเอาเองนะคะการสร้างความรักหรืออะไรแบบนี้นะคะอ่ะสำหรับรายการในวันนี้นะคะเรื่องของมนุษย์เมนเราก็ต้องขอบคุณคุณหมอออยอีกครั้งหนึ่งนะค
ค่ะคุณแม่
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณ
นะคะหวังว่าวันนี้ทุก
ะ
ค่ะ
คนจะได้รับความรู้ไปนะคะถ้ารู้สึกว่ารายการของเรามีประโยชน์นะคะก็กดแชร์ต่อด้วยนะคะวันนี้นะคะจะต้องขอบคุณนะคะสถานที่สวยๆนะคะจาก Moven Peak นะคะ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ Wellness Resort Bangkok นะคะ yeah แล้วก็ทางรายการของเรานะคะก็บอกคุณไว้ทุกครั้งที่ได้มารับชมนะคะว่าเราไม่อยากให้ใครป่วยนะคะดังนั้นก็ดูรายการแล้วนะคะแชร์ต่อนะคะทุกๆตอนที่เราทำมาเนี่ยมีความรู้มากมายเลยกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่นะคะตอนหน้ากับรายการ S Life by Samitivej รายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
yeah สวัสดีค่ะคุณหมอคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ